เข้าไหม
ผ่าปีเราปีนี้ไม่ได้ขายเลยไม่มี
ไม่มีให้ขายแล้วพี่จะหมดแล้วเสื้อหนาว เอาให้หมดจ้ะพี่จ๋าแม่เข้ามาจ้าไหนดึงตรงไหนอะ โอ้โหแม่
พี่ระวังมือนะ
พี่ดูความหนาของเขาสิ เห็นไหมพอเวลาเขาอัดก้อนมาทีพอมันเปิดทีมันฟูแบบ double เลยเนาะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วถ้าไปปั่นฟูล่ะพี่มันจะแบบ double ไปอีกนะโอ้ใจเย็นๆดู
พี่ตรงเขานั่งเล่นโอ้ นี่นะฮะเจพี่เจพี่เจ
นั่น ไปแล้ว น้องเป็นเสื้อแบบขนแกะขนอะไรอย่างเงี้ยพี่จ๋า
ออกมากระต่ายเลย
ถ้าไปปั่นฟูหน่อยนะมันจะน่ารักมากนะ น้องเป็นขนแกะขนฟีดนะตัวนี้ไกลไปไหมพี่จ๋า ขนแกะขนฟีดขนแบบอย่างนี้นะใส่แล้วอุ่นใส่แล้วนุ่มใส่แล้วตัวเดียวอยู่
เลวนานี่
ไหน
เลวนา
ใส่แล้วอยู่เลยนะคะขนฟีดขนแกะมีแบบสวมหัวและขาหน้า สวมหัวและขาหน้าใส่ยังไงก่อนอ๋อตัวนี้เป็นฮูด นะแจ็คเก็ตก็มีสวมหัวก็มีค่ะ สวยมาก ขนนุ่มๆโปร่งๆที่มันน่ารักน่าทนุถนอมนะใส่ตัวเดียวอยู่ อุ่นๆไปเลยจ้ะแม่ อยากให้เอาอยากให้ได้อยากให้โดนพี่ค่ะมันน่ารัก มันน่ารักตัวรีวิว 2,800 มีทั้งผ่าหน้าและสวมหัวนะพี่นะ ต้องได้ต้องโดน น่ารักทั้งนั้นเลยนี่ขนาดยังไม่ปั่นฟูนะพี่นะถ้าปั่นฟูมันจะน่ารักกว่านี้อีกเห็นไหมอู้ทรงสวยจังเลย สีก็สวยด้วย ทรงลอยๆทรงสอย น่ารักน่ารัก นี่สวมหัวค่ะคล้ายๆตัว SWH เนาะแต่ว่ามันเป็นลักษณะขนแกะอย่างเงี้ยเรียกผ้าปีกนะคะ สวยจังเลยอ่ะ ดี ดีงาม เป็นขนแบบนี้ นะแจ็คเก็ตก็มีพี่จ๋า
หน้า
เห็นยากนิดนึงเนาะน้องยับมากเลยตรงนี้เป็นทรงแบบตอนนี้เขากำลังฮิตกันนะลูกค้าทรงแบบสองกระเป๋าอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้กำลังฮิตเลย เนี่ย ซาลงซาร่า H&M อ่ะขายทรงนี้เต็มเลยลูกค้าไอ้ทรงที่มันมีสองกระเป๋าแบบเนี้ย ทรงฮิตเลยเนี่ยทรงฮิตเลย ตัวนี้ทรงฮิต
อ้าวไม้เสร็จกันไหมเนี่ย
ครับผม อ้าว
ไม้ใคร
ไม่นั่นแหละพี่ไม่นั่น
แม่ ไม่เอา ได้ยินหนูกันไหมเนี่ยไม่ไปไหนมา ไม่ลอยไปไหนมา
โอ้โห
ขนแก นี่กำลังฮิตเลยทรงสองกระเป๋าแบบนี้ น่ารักมาก ตัวเดียวเอาอยู่ กอดอุ่น นี่มาอีกแล้วทรงสองกระเป๋าอีกแล้ว ตัวนี้ฮูดถอดได้ด้วย อันนี้ไม่ใช่คอถอดได้เป็นทรงสองกระเป๋าเหมือนกันค่ะ ทรงแบบสองกระเป๋าใหญ่อย่างเงี้ยกำลังฮิตเลย
ตาย
ซาร่ากับซาร่าขายอยู่อย่างเงี้ยกับ GU Uniqlo ขาย
ก็นึกว่าไม่เข้ามาแล้ว
อะไร อะไร โอ้
<laughs> พูดอะไรงงอยู่พูดอะไรคนเดียวงงอยู่เนี่ย อันนี้
น่ารักมากหวานเจี๊ยบ
คนแกะไอ้คนแกะ
ขนแกะขนพี่
ไอ้กระเป๋านา
น้องม่วงจ้ะ ไม่กล้าสะบัดเลยหนูกลัวเหล็กเพราะว่าบางตัวมันมีแบบอย่างเงี้ยรูดข้างให้มันเป็นทรง bomber อะพี่ แล้วก็เลยไม่กล้าสะบัดกลัวมันฟาดแต่น่ารักนะ เอาเถอะพี่ทรงมันสวย
เดี๋ยวโดน
จ้ะ ดูดิเยอะด้วย อุตส่าห์จะรีบนะ สงสัยจะเอ้านี่อย่างวะ คืออะไรอ่ะ
ไม่ได้อะพี่
โผล่มาแค่หน้าเหรอพี่ เฮ้ยอันนี้อะไรโสภาใส่ให้ดูดิ
นาย เฮ้ยนี่สวย
คืออะไรอะจระเข้เหรอ
ดู
กบ
เสื้อเลย
อันนี้ใส่ได้สองด้านไหมข้างในเป็นชามัวนะคะ ข้างในเป็นชามัวข้างนอกเป็นขนปีก
รู้ละ
อุ้ยทรงสองกระเป๋าอีกแล้ว
แต่ไม่รู้จักชื่อแต่เห็นอยู่
กบ Baby Shark เหรอนี่เป็นทรงสองกระเป๋าอย่างเงี้ย
เหมือนปลาสลามมาพี่
shark
แต่มันสวย
ข้างในเป็นชามัวสำหรับตัวนี้
ไอ้ตรงใส่ดูดิใส่ตรงมือพอดีเลย จริงๆพี่ใส่ไม่ได้พี่ใส่ได้ใส่อะ
นี่ตาดู น่ารักสวยสวยทั้งนั้นนะหนูไม่ทิ้งเลยอ่ะคือจับแขวนหมดเลยแขวนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่สวยมาก
แหวนเยอะแต่มันอัดเป็นปลากระป๋อง
อันนี้พี่ผู้ชายค่ะใส่หล่อ หล่อเลย ลูกค้าน่ารักตัวเดียวอยู
เฮ้ย น้องหมี
่
นี่น้องหมีดิสนีย์นอนหลับอันนี้น้องมีเข้า
เฮ้ยเอาใส่หุ่นหมีน่ารัก
อะไรนะ
ลูกค้าน่ารักมาก
เอาอันไหนออกพี่
เอาอะไรออกก็ไม่ได้เลยตอนนี้ เอาไหนออกก็ได้
นี่เนาะ
ไม่มีอะไรจ้ะ ลูกค้ามันไม่อยากจะเอาออกจากหุ่นเลยมันสวยๆทั้งนั้นเลยอะทำไง
น้องมีพ่อสวยนะ
ลูกค้าตัวนี้จะต้องไปที่นอนไปใส่แล้วให้มันแบบฟูเพราะตอนนี้คือน้องยับมาก
อะไรนะน้องมีเขาแบบ หนาวแล้วเขาไม่หากินนะเขาเรียกอะไรนะพี่เขานอนสนิทที่อ่ะเขาเรียกอะไรนะ
พี่โมนิก้าสวัสดีค่ะ
งง
สวัสดีค่ะ พี่โมนิก้าขายไหม เวทปอยไหมจ๊ะลูกฟูก
จ้า
สวยจังเลยค่ะ
ไหมจ๊ะ คนหรือผ้า
ต้องพูดให้ชัดๆนะจ๊ะ
พูดคำว่าสวยคำเดียวไม่ได้นะคิดไกลเป็นคนคิดไกล แน่แน่น่ารัก M&M รู้โชคชะตาเลยถ้าเดินไปก่อนเลย อุ้ย
แขวนได้ทุกตัวเลยเนี่ย
หล่อจัง หล่อจังพี่จ๋า
ไม่แขวนนะพอมันเยอะ ผมไม่สวย ไอ้ดำก็สวยนะ
นี่โซกนี่ ฮิปฮอปแรปโยลูกค้า
นั่นน่ะตรง ใช้ได้ ใช่ใช้ได้
ยางรอลูกค้า แล้วมีตรงหุ่นสาวๆนะหุ่นชายไม่มี นะลูกค้ามีทั้งแบบทรงแจ็คเก็ตมีทั้งทรงสวมหัวค่ะ
พี่โมนิก้าบอกสวยหมดจ้ะ
จ้า สบายใจนอนหลับแล้วแค่นั้นแหละ
ได้ได้ก็เอา
ได้นิดๆหน่อยๆหนูก็เอา จริงจังเลยหนูอ่ะ
เป็นที่คนที่จริงจัง
อันนี้เป็นทรงโค้ท เป็นขนแกะแบบนี้เนาะ
ตรงรางมาหมดแล้วนะพี่
เฮ้ย
เนี่ยสวยมากเอ้ยมาอีกแล้วเนี่ยพี่
ตรงล่าง ยายเฮ้ยน่ารักอะลูกค้าเอาเถอะ เฮ้ยมันน่ารัก นี่
ไม่
แล้วเธอเอาหุ่นแบบนี้หัวให้ฉันได้ไหมอ่ะ จะเปลี่ยนตรงนี้ฉันจะเอาหุ่นแบบนี้
ซื้อหุ่นเพิ่มอย่างละโหล
พอค่ะ ตอนคืนดูกล้องหลอนมาก อุ้ยป้าชา
เดี๋ยวเก็บให้เลยเดี๋ยว <laughs> อันนี้ไม่เก็บให้นะ
ใจละลายเลยกระสอบนี้
ป้าชา ละลาย ป้าชาจ้าลูกค้าแต่ไปปั่นให้น้องกูหน่อยนะ
เอ๊
น้องมาแบบอัด
เอาไหม
อ๋อหมีหมี
ก้อนแน่นมากป้าชาใส่หน่อยนะ
หมี
โอ้โห ยาวไปถึงหน้าปากซอยแล้วมั้งนะ โอ้ยหมีมาสู้กับหมูปะล่ะ
ตกใจหมดเลยพี่เอาเนี่ย
หมู เอานี่นี่นี่อ๋อเออเอาไปใส่นู่นแทนมา
มันใส่ไม่ได้นี่ใส่เล็ก
หมู
อันนี้ใส่เล็กนะมันใส่ไม่ได้
เฮ้ยน่ารัก ได้เหรอเปลี่ยนอันนี้ดิ
หมูหมีหมี
เจอหมูแล้ว ไหนกี้ค่ะลูกค้า
เฮ้ยมันรูปสวยมากเลย รอยก็สวยด้วย
รถนี้
เท่าไหร่ครับ
ตัวรีวิว 2,800 ค่ะลูกค้ากระสอบใหม่ 3,000 ซื้อ2ละ300 นะโพลาฟิกค่ะ มีทั้งผ่าหน้าและสวมหัวค่ะ ไปไว ไวอีกแล้วเพราะเดี๋ยวจะเปิดสแลกอีกกระสอบสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้มีน้องปุ่นลงลูกค้าขาน้องปุ่น โอ้ยน้องเขาแขวนไม่ทันละ หนูเล่นคนเดียวก่อนละ สวยมากลูกค้าน้องเป็นโพล่าฟิกนะขนแดะนะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะรับกระสอบรีวิว
ขอบคุณค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สวยมากเอาเลย เอาเลยค่ะเอาเลย แต่พี่ทั
เอานี่มานี่
กแชทหนูนะแล้วก็อย่าเพิ่งไอ้นี่ข้อความนะพี่จ๋าอย่าเพิ่งลบข้อความนะเพราะว่าบางทีหนูหาพี่ไม่เจอเอาเนี่ย พี่ใส่เหรอตัวนี้ก็น่ารัก นี่ ดูดิน่ารักน่ารักอะไรดูดิ
เยอะนั่น
อีน้องหมีอ่ะ พี่เห็นหมีทีไรนะคิดถึงพี่นี่ทุกทีเลยพี่น้ำชอบน้องหมีบอกเห็นหมีแล้วใจละลายแม่น้องหมีปักค่ะ
นี่หมูเห็นหมูเปล่า เอ้ยเห็นหมีเปล่า นั่นเนี่ยอะไร
แขนน้อง
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
นี่
สวย
มีสวยมีสวยกันพี่ดูแขนน้องหมีดิ
โอ้นี่แคนฟ้าสีฟ้า
อ๋อ
คุ้มมากแม่รับเลยค่ะกระสอบนี้
นี่ น่ารักมากน่ารักมากตัวนี้เป็นอะไร
ลูกไม่จ้ารักไม่เลยนะจ้า
ตัวนี้เป็นอะไร มันเป็นสไตล์เหรอ แล้วมันปั๊มสกรีนมาสกรีนมันก็ต้องแบบแตกสิวะ
ผ้าไง ไปตามผ้าป่ะ
ไปตามผ้ามันเป็น feel แบบ
กาฟิลนะใช่ไหม
feel แบบนี้ กาฟิลค่ะ ก็สวยนะ เนี่ย โจ้คะใส่ได้ปะ สวยมากแม่สวย อ่ะตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตปกด้วยกระสอบสุดท้ายนะคะแจ็คเก็ตอันนี้คุณผู้ชายใส่แล้วหล่อใส่แล้วรวย เหนื่อยมากตอนนี้ อ่ะลูกค้าหมด ไปหุ่นไม่ทัน กระสอบนี้สวยมาก พี่จ๋าเอาอีกบอกนะโพล่าฟีดนะคะสำหรับป้ายน้องแอปเปิล โตจะใส่หมูให้ได้ สวยมาก ลูกค้าใส่ไม่ได้ตัวนี้ชอบตัวนี้แขนน้องหมีค่ะลูกค้า นั่นนี่ขนาดยังไม่น้องไม่ยังไม่ปักครีมนะถ้าน้องปักครีมน้องจะซ่ามาก ป้ายนี้นะ PJ เห็นไหมคะโพล่าฟีดน้องแอปเปิลนะคะ
น้องหมีอ่ะสวย
น้องหมีน้องกระต่ายน่ารักมากน้องหมีแล้วอันนี้สกรีนมาก แล้วก็ M&M สีเหลืองสีสะท้อนใจนะ ใครรับอีกบอกนะตัวนี้มีโปรโมชั่นนะคะลูกค้าโปรโมชั่นซื้อ2ลด300นะคะ รหัส PJ ขอบคุณค่ะอ่ะไปแล้ว
เดี๋ยวผมยังไม่เสร็จ
สวยจังเลยอ่ะ สวยเลิศ